ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่วัดเนาะวัดของเฮาหลังจากที่มาตั้งแต่บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งแล้วสิพาชมบรรยากาศแล้วก็มาสัมภาษณ์ความรู้สึกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่นไปบิณฑบาตเนาะตอนนี้เนาะเด้เพิ่นนี่โฆษกนักร้องเสียงดีเพิ่น
ครับผม
โฆษกเสียงทองนักร้องเสียงดี
ก็ถือว่า มีความสดชื่นปลื้มปิติใจครับที่เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้อ่าซอยกันเป็นอย่างดีครับและก็ทั้งอ่าคณะศรัทธาญาติโยมก็ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีครับ
อืม นี่แหละ สาธุ
ถือว่าวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม
ครับนี่คือว่านี่แม่นบ่อันอาสมเพิ่นได้นี่เพิ่นคุ้มได้อยู่นี่เพิ่นก็จะไปเคาะห้องเราเรื่อยๆแหละเวลาเรานอนเขาก็จะกวนตลอดหลวงปู่ก็ทำความสะอาดหลวงปู่ทำความสะอาดดีดี
บารมีบารมีมหาเพิ่น
หลวงปู่ยศ
บารมีมหาท่าน
หลวงปู่ผู้ที่เข้มแข็งในการเดินธุดงค์
ครับ
ไปไปไปเพิ่นไป
ไป
เพิ่นไปไปที่ไหน
เพิ่นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
คุยโทรศัพท์เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ไปไปสัมภาษณ์ก็ได้
คุยคุยโทรศัพท์ไปที่ไปที่ไปนักกัน
ไม่ไปสัมภาษณ์ก็ได้
บอกไปสัมผัสกันวะ
โอ้ยจะแม่นเนาะ
<laughs> หลวงปู่
ไปซั่น
หลวงปู่ทำความสะอาดวัดนอนนี่คือเดินวัดเด้ออ่ะบรรยากาศตอนนี้มาให้ญาติโยมได้เบิ่งเนาะบรรยากาศช่วงหลังจากที่สันภัตตาหารแล้วเนาะมาเบิ่งปลาไปจักหน่อยสวยงามมากโอ้เจ้าปลา
เป็นปลาเข็งใหญ่ครับ
ปลาเข็งใหญ่
โตซ้ำฝ่ามือนี่แหละปลาเข็งใหญ่
ถามว่าผู้ใดอยากเบิ่งปลาเข็งใหญ่ก็ต้องมาเบิ่งอยู่ที่วัด
โพไซสว่างจิต
อำเภอ
เพกาบึงกาฬครับ
สาธุนี่คือน้ำต้นเนาะน้ำต้นตาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าขอแต่มีแดด
แมน ว่าแต่มีแดดครับ
<laughs> ถ้าว่ามีแดดก็หยุดเนาะ
แมนครับ
เออที่ว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเนาะนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ใกล้ๆวัดอุดมสมบูรณ์ไปเฮา
ครับทำแบบกึ่งธรรมชาติครับ
เครื่องธรรมศาสตร์เครื่องพุ่นเครื่องพีตอนนี้เฮากลับมาฮอดแล้วเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นเต้นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนๆมาซอยงาน
ผู้เพิ่นมาซอยงานเนาะ
อันนี้เขาก็มาเห็น
บิณฑบาต
อ่าหลวงปู่ดังเราหลวงปู่ใหญ่
โอ้คนดังคนดัง
อ่าคนดัง ก็คือจังหวัดบึงกาฬสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์วันนี้เนี่ย
รู้สึกจังได
โอ้
อืม
ครับ เจริญสุขเจริญพรโอ้คารวะครับครูบาอาจารย์
สาธุ
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย วันนี้เต็นท์รู้สึกรกรุงรังไปหน่อย ไม่กล้าเปิดโสม วันนี้มีโอกาสมาช่วยงานครูบาอาจารย์ก็ถือว่าเป็นวันแรกแหกหมานได้หลายเติบ
อืม
ประมาณเกือบสองหมื่น
โอ้
หมื่นเศษๆส่วนปัจจัยส่วนข้าวสารอาหารแห้งก็เยอะเลย
สาธุ
เพราะว่าเอามาไว้เตรียมต้อนรับคณะศรัทธาสาธุชนผู้ที่จะมาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็เริ่มงานวันที่สิบห้าถึง สิบเจ็ด ตลอดซอดแจ้งคือวันนั้นสวดพุทธาภิเษก คือวันที่สิบเจ็ด มกราคมดังนั้นก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเพจ หรือว่า เขาเรียกอะไร YouTube ของอาจารย์
YouTube
พระอาจารย์คำชัยและอาจารย์มหาเนาะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนมาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีหลวงปู่หลาดเล่าเสียว่ามากินข้าวห่วมผ้า
โดย ไง
มากินปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมหวีมาสร้างบุญสร้างบารมีนำกันสั้นแล
เอ้ย แล้วสา
้ วสาธุ
ธุจะได้นอนคืนนี้นอนหลับดีวะ
ครับก็บ่ปานใดครับ
เป็นยังเป็นน้ำใหญ่บอลมากวะพี่จะได้
มันมันบ่แม่นเป็นน้ำยามันเที่ยวปวดเหี่ยวดุสิได้เอาสายยางมาต่ออยู่มื้อแลง
อ๋อ <laughs> ถ้าอยู่แต่ว่า
นะ
อยู่ไกลของน้ำเนาะ
ใกล้ห้องน้ำอยู่แต่เที่ยวลุก
แบบว่ามันอยู่แบบนี้มันก็สบายสบายดีเนาะ
ดุ ครับก็พออยู่ได้อยู่ครับอยู่ข้างห้องน้ำเพิ่นนี่แหละก็พอได้อาศัยอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นได้อยู่เฝ้าห้องน้ำให้เพิ่น
มันสบายเนาะ อ๋อ
นะก็เป็นบุญของผู้ข้าและละวะเนาะสาธุขอบคุณอนุโมทนาบุญสำหรับ
เลย สาธุ เออ
ครูบาอาจารย์ที่เมตตา หลวงปู่มาโดยตลอดเนาะสาธุสาธุสาธุ
อืม นี่ก็คือสัมภาระของหลวงปู่เนาะที่ว่าเอามาเนาะเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นก็เอามาแบบว่า
อืม อืม
เพิ่งตัวเองแล้วนะบ่ต้องยากมีแต่มามีแต่กางเต็นท์แล้วก็นอนเลยเนาะ
<laughs> เออครับครับ
แต่ผ้าห่มนี่บ่ต้องยากอีกมาฮอดก็แม่นของเพิ่นเองโลด
เออปูเออทั้งโฮมเองปูเอง
ปูพรมเองปูเองมาตั้งแต่วัดเลยเนาะ
นอนเอง กางเอง ครับ
อยู่วัดวัดฝากวัด
อ่าวัดห้วยปลาฝา
อำเภอ
อ่าตำบลบ้านต้องอำเภออ่าบ้านคำชมพูตำบลบ้านต้องอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬเออ
จ้า
จ้านี่คือสัมภาระที่หลวงปู่เพิ่นเอามาเพิ่นมาเห็นพุ่นมีฮอดหลอดไฟอยู่ในในพุ่น
<laughs> เออ อืม
หลอดไฟว่าก็คือคันว่าอันนี้ก็เปิดเองนะเนาะ
นี่ เออ เออนี่ก็ยามไฟดับก็พอได้อยู่
อืม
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 ก็พักผ่อนจักหน่อย้
โอ สากแบตเองเนาะ
ก่อนอืม ครับขอบคุณหลายๆครับครูบาอาจารย์
ครับขอบคุณหลายๆโดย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 
ดับแหลมเนาะ
สา
นี่คือ
<laughs>
ธุ
บรรยากาศ
สาธุ
สาธุนี่คือบรรยากาศบ่อนที่ว่าหลวงปู่เพิ่น
สาธุสาธุ
อัน
พักเนาะ
สัมภาระนี่ประมาณครึ่งรถสิบล้อเลยนะ
หลวงปู่ละ <laughs>
เวลาตอนกลับกับประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งคันบัดนี้รถสิบล้อ
โลดกันเลยไปชม
อันนี้นะเครื่องเครื่องรถสิบล้อสัมภาระตอนเอามาแต่ตอนกลับประมาณหนึ่งคันรถสิบล้อ
ว่าสามารถเนี้ยพยศบ่ได้เนี้ยพยศ
แล้วพยศท่านเพิ่นปัดเดินไปสัมผัสเพิ่นแล้ว
เพิ่นปัดเพิ่น
ว่า
สัมผัสเพิ่นผ่านมาแล้ว
ปัดเดินอยู่
ป้าเดินนั่นบ่โอ้สบายแล้ว
โดย
ของหลวงพ่อยศซ้ำนี่ได้เนี่ย
เออ
ของหลวงพยศสำนัก
อันนี้ของเพิ่นนี่ปริโภทสัมภาระนี่โอ้ย ลายขนาดนี่ของเพิ่นเนี่ย
เออ
อันนั้นนี่คือแบบว่าเพิ่นมาก็มันมานอนอยู่เนาะสบายเนาะ
โดย
อืม
เพอเตียงมันก็เฮ็ดให้เรียบร้อยโดดมามีแต่ว่ากางเต็นท์โดดครูอาจารย์ก็มาหลายอาหลายองค์อยู่เนาะทั้งพุ่นนี่
มาหลายองค์ครับประมาณเศร้ากว่า
ครับ นี่ทางนี้ก็แม่นบรรยากาศทางน้ำเนาะ
เรียบร้อย บ่ดอก
สิเว้าอิหยังเอ้า
บ่ดอกบ่เว้าบ่เว้าออกบ่ได้
เว้าอิหยัง อ๋อ
เว้าบ่ได้เนี่ย
เออเอาไว้พรหน่อยดิสิจบคลิปแล้วเอา
หืม
ไว้พรหน่อยจักหน่อย ไว้พรเบิ่งเอาเอาจักกอดจักไหลเบิ่ง
อ่ะ พรบ่
เอาเบิ่ง
ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญสำหรับศรัทธาญาติโยมที่
อืม
ติดตามรับฟังรับชม
อืม
อ่า YouTube ของอาจารย์อ่า
ใช่
คำใจเป็นบุญก็ถือว่าเป็นบุญเนาะได้เข้ามาจัดได้มาชมอ่าเพจหรือ
คำ โดย
บอก
ว่า YouTube ของอาจารย์มหาสลาม
บอกให้ไปติดตามหลวงปู่ด้วย
บอกเลย
ก็อย่าลืม
เออเอาเลยบอกเลย
อย่าลืมอ่าบางทีกำลังจะต่อก่อตั้งอยู่อ่าหลวงปู่ก็ปุลาดศรีวันมีเนาะ
อืม
เอานามสกุลจริงๆเอามาจาก
โดย
เออ
พ่อแม่เลยก็เริ่มก่อตั้งแล้วเมื่อวานนี้จะโด่ง
หมายถึง YouTube แม่นบ่
YouTube
เออ
เอ่อไม่ทราบว่าจะโด่งดังเหมือนพระอาจารย์หรือไม่
อืม
ก็เอาแค่รู้จักก็แล้วกันดังนั้นก็ขอให้ศรัทธาท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟัง
เออ
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
เออ
ให้ได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ
เออ
อ่าค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานทุกท่านทุกคนสา
ท
สาธุ
ธุ
ู <laughs>